สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้แม่น้อยสิเฮ็ดหยังกิน สามชั้นผัดขิงราดข้าวพี่น้อง แถมน้ำซุปอีกสักถ้วย โอเคไหม มันต้องโอเคอยู่แล้วเนาะ นี่ น่ากินไหมจ๊ะ อุ้ย สามชั้นผัดขิงเยอะๆ ข้าวกำลังหุงนะจ๊ะ เดี๋ยวขอจัดถาดแป๊บนึงจ้า เอาละ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วที่จะกินนะคะ นี่ น้ำซุปผักชียั่วๆ ไว้ถ้าซดลองคอ นี่ สามชั้นเฮาเห็นบ่ ผัดขิง อลังการบ่พี่น้อง จักเฮ็ดหยังพ่อตู้อยู่ข้างๆ กองๆ แกงๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ บ่ได้สนพ่อใหญ่แล้วจ้า มาเด้อพี่น้อง ซุปฮ้อนๆ หอมๆ ใส่กระเทียมเจียวด้วย แซ่บเวอร์ แซ่บ บ่แซ่บจะไปไสเนาะ กินแบบนี้มันต้องมีน้ำซุปนำ อ้าย มีแฮง กินแบบนี้คึดฮอดหยังฮู้บ่พี่น้อง คึดฮอดข้าวแกงถาด ข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ เห็นยูทูบเบอร์หลายๆ คนเขาเจ้าไปถ่ายทำ แต่ละสถานที่เนี่ยอาหารบ่ซ้ำกันเนาะ หลาย กินบุฟเฟ่ต์มันจะคุ้มพี่น้อง มันคุ้มตรงที่ว่าเราได้กินทุกอย่างที่เราอยากกิน มันมีอาหารหลากหลาย แต่ว่าแต่ละราคาก็แตกต่างกันไป แต่ว่ามารยาทในการกินบุฟเฟ่ต์ก็ควรจะมีเนาะ บุฟเฟ่ต์นี่บ่ต้องฟ้าวตักพี่น้อง คันเฮาบ่ฮู้ใจท้องเฮาน่ะ ตักเทื่อละหน่อย กินซะก่อน ข้อดีอย่างหนึ่งคือ คันเฮาตักมาหน่อย เฮาก็ได้กินหลายอย่าง บ่อิ่มไว แต่ข้อเสียบางคนเห็นว่าเป็นบุฟเฟ่ต์ ตักมาตักมาย้านบ่ได้กิน ตักมาแล้วเอามากองไว้ กินบ่หมดบัดนี้ คำนึงถึงใจของผู้ประกอบการเนาะ ถ้าเฮ็ดหยังขึ้นมา เฮาก็อยากให้ทุกอย่างมันได้กำไร แล้วก็ผู้ประกอบการบางคนนี่ใจบุญเด้ บ่เก็บแพง แถมให้อาหารดีๆ เฮากินพร้อม แต่บางที่เขาจะเขียนไว้ว่าบุฟเฟ่ต์ กินเหลือ ต้องชั่งน้ำหนัก ขีดละเท่านั้นเท่านี้ เฮาควรให้ความร่วมมือพี่น้อง เอาง่ายๆ ก็คือบ่ต้องฟ้าวอะ ค่อยๆ ตักกินอย่างละนิดละหน่อย ได้ไปเบิ่งในช่อง จำบ่ได้เขาเจ้า ในยูทูบนี่ล่ะ หลักการกินบุฟเฟ่ต์ ตักน้อยๆ คุณจะได้ชิมเยอะๆ คุณจะได้กำไร ถามว่าเฮ็ดบุฟเฟ่ต์ได้กำไรบ่ มันได้อยู่แล้วพี่น้อง ถัวเฉลี่ย ลองคิดเบิ่งติล่ะ คนนี้กินหน่อย คนนี้กินหลาย มันเข้าๆ กันอยู่แล้ว ยังไม่ได้ไปกินบุฟเฟ่ต์อยู่ในสวีเดนคือกัน เข้ากัน คนกินหลายอีหลีก็มีบ่เท่าใดดอก ส่วนมากก็จะกินแบบพอดีอิ่ม เดี๋ยวชิมหลายอย่าง บุฟเฟ่ต์อันข้าวแกง บุฟเฟ่ต์ขนมจีน บุฟเฟ่ต์ขนมจีนก็โอเคนะพี่น้อง ตามกินมา บุฟเฟ่ต์หมูกระทะเนาะ บุฟเฟ่ต์หมูกระทะต้องไปร้านที่มีซีฟู้ดแบบหลายๆ จั่งสิคุ้ม แล้วต้องคนที่มักกินซีฟู้ด มีกุ้ง มีหมึกจั่งซี้ 200 กว่าขึ้น โอเคเลย แม่น้อยไปกินกับบีบี ช่วงไปเมืองไทยเที่ยวที่แล้ว กินบ่อย คุ้มค่า คันเฮาเฮ็ดเองให้มันครบมันแพง คันเฮาจะกินแบบเต็มสูตรหั้นนะ น้ำซุปแซ่บคักพี่น้อง แต่คันว่าน้อยๆ คนดอกจั่งสิคุ้ม คันหลายคนน่ะก็บ่คุ้ม ครอบครัวใหญ่พี่น้องหลายเฮ็ดกินเองคุ้ม เพราะว่ามันก็จะมีผู้กินหน่อยผู้กินหลาย และอีกอย่างหนึ่ง เฮากินอยู่บ้านเฮามันสะดวก สนุกเว้า สนุกกรี๊ด แม่น้อยเชื่อว่าคันไปแบบครอบครัวใหญ่นี่บ่คุ้ม ถ้าหากว่าครอบครัวนั้นกินหน่อยนะ คันกินหลายคือกันหมดทั้งบ้านนั่น จั่งซี้ ไปโลดคุ้ม คันมีลูกเล็กเด็กน้อยเนาะ โอ้ย เฮ็ดกินอยู่เฮือน บ่ก็ไปซื้อแบบเนื้อย่างกิโลนะเนาะ ก็แล้วแต่มักดอกว่า บางคนก็ว่า เอ้า บ่เป็นหยัง คิดซะว่าไปนั่งเอาบรรยากาศ ไปเบิ่งผู้คน ก็ถือว่าโอเค ตอนนี้กึบกึบ คือกระดูกอ่อนพร้อมพี่น้อง ซดน้ำซุปจังซี่นะ คึดฮอดข้าวมันไก่เนาะ สิขึ้นนำมันจักบาทก่อนนะ เว้าแล้วบ่ได้กินโดนเลยเนาะ ข้าวมันไก่นี่ เหลือแต่หมูล้วนๆ ข้าวไม่มีเลย อาบน้ำมาใหม่ๆ ก็ฮ้อน ฮ้อนไฟ คันบ่เปิดก็มืด ถ่ายคลิปออกมาก็บ่แจ้ง มันเป็นไฟแดงพี่น้อง บ่ฮ้อนหน้าผากเวิบๆ นี่นะ เบิด บ่มีเหลือ ไปแล้วจ้า รักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ